มาแล้วค่ะ สวยไหมคะ พระจันทร์บ้านยายน้อยสวยไหมคะ พระจันทร์บ้านยายน้อยที่ จังหวัดสระบุรีอำเภอวิหารแดงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ตีสี่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวยายน้อยไปดูนาฬิกาก่อน ตีห้าค่ะยายน้อยคิดว่าตีสี่เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าสิบนาทีค่ะ ยายน้อยเอาพระจันทร์ที่บ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีณจุดนี้ที่ในครัวบ้านยายน้อยมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เอ๊ะแล้วทำไมยายน้อยต้องพูดด้วยล่ะก็ยายน้อยชอบไงคะชอบคำที่อ่าเวลาเพื่อนๆส่งอ่าส่งความสุขเนาะ ส่งรูปภาพส่งอะไรมาทักทายเรายามเช้าๆอ่ะยายน้อยชอบมากที่สุดเลยคำว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ยเพราะว่าคนเราเนาะถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วความสุขก็จะมาตามมาเองค่ะสำหรับยายน้อยนะยายน้อยคิดแบบนี้เพราะว่าถ้าสุขภาพไม่ไม่ดีต่อให้มีเงินแค่ไหนความสุขนั้นก็ยาก ที่เราจะมี ยายน้อยทักทายนะคะกับบ้านยายน้อยที่ในครัวเนี่ยค่ะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้องดูนะคะว่าพระจันทร์จะลง ตอนไหนค่ะ อ้าวตอนนี้ยายน้อยสามสิบนาทีแล้วเหรอคะเนี่ยอุ้ยสามสิบนาทีแล้ว ก็นานก็นานอยู่นะคะสามสิบนาที แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ว่าบ้านเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างเช้านี้เป็นยังไงหนาวไหมสด เอ่อ มีลมหนาวมีอะไรไหมเช้านี้ตื่นมามีเป้าหมายในแต่ละวันจะทำอะไร เดี๋ยววันนี้ยายน้อยก็มีเป้าหมายของยายน้อยนะคะ ยายน้อยช่องคนรักเกษตรทักทายนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มีใครมาบ้าง มีใครมาบ้าง ยายน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ยายน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ปวดท้อง
โอเคครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ยายน้อยจะเข้าห้องน้ำแล้ว เอ้ย พูดผิดไม่เอาไม่พูดไม่พูด วัน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ยายน้อยจะไปทำธุระส่วนตัวแล้วนะคะ ขออนุญาตจบการไลฟ์สดเช้านี้ที่บ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีในเวลาตีห้ากว่าๆแล้วนะคะ ขึ้นเวทีตั้งแต่ตีสี่กว่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณตาวิเศษนะคะ ที่มา